สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องอสมทุกท่าน และสวัสดีสมาชิกสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยทุกท่านนะครับ วันนี้แจ้งข่าว มีข่าวประชาสัมพันธ์จากสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย ให้พี่น้องสมาชิกทุกคนทุกท่านได้รับทราบเป็นข่าวสำคัญมากชมและฟังรายละเอียดครับ เว็บไซต์ สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยได้มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะแจ้งให้ทราบครับ ประชาสัมพันธ์ล่าสุดนี่ประชาสัมพันธ์มาเมื่อเพิ่งขึ้นข่าวทางเว็บไซต์วันที่ สิบห้า ตุลาคม หกแปด ครับ เรื่องแจ้งหักเงินค่าบำรุงรายปีตามข้อบังคับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยพศสองห้าหกสองและที่แก้ไขเพิ่มเติม วันที่ประกาศออกมาทางเว็บไซต์ สิบห้า ตุลาคม หกแปด นะครับ ก็ มีให้ดาวน์โหลดด้วยนะครับ กดดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวลิงก์ไฟล์ดาวน์โหลดเราจะแนบไว้ที่ความเห็นแรกใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วก็จะได้อ่านหนังสือ ที่ สมาคมส่งถึงสมาชิก สมาคมฌาปนกิจอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ เป็นหนังสือออกจากสมาคม เลขที่ สองศูนย์เก้าศูนย์ วันที่ เก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด เรื่องแจ้งหักเงินบำรุงรายปีตามข้อบังคับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยพศสองห้าหกสองและแก้ไขเพิ่มเติมครับ รายละเอียดในหนังสือนะครับ ก็มีสิ่งที่ส่งมาด้วย ใบสำคัญแสดงรายการจดทะเบียนเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับฌกสห้าจำนวนหนึ่งชุดเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายคลิปนะตัวนี้ มาดูรายละเอียดในหนังสือนี้ก่อนเขาบอกว่าตามมติที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกเจ็ด เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกแปด เห็นชอบให้แก้ไขเพิ่มเติม ข้อบังคับสมาคมโดยนายทะเบียนสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ประจำท้องที่เทศบาลนครนนทบุรีได้รับจดทะเบียนแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกแปด นั้น ในการนี้สมาคมขอแจ้งให้ท่านทราบว่าได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับสมาคมในส่วนของเงินค่าบำรุงรายปีจากเดิมปีละ ยี่สิบห้า บาทเป็นปีละ ห้าสิบ บาทเป็นระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปีเริ่มตั้งแต่ปี สองห้าหกแปด เพื่อนำไปจัดซื้อที่ดินและ ก่อสร้างอาคารสำนักงานของสมาคมทั้งนี้สมาคมจะดำเนินการหักเงินค่าบำรุงรายปีจากสมาชิกเพิ่มเติม ยี่สิบห้า บาทในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด จากที่ได้ดำเนินการหักไปแล้ว สิบ ยี่สิบห้า บาทเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด และจะดำเนินการหักค่าบำรุงรายปีในอัตราปีละ ห้าสิบ บาทตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบขอแสดงความนับถือนายณัฐวุฒิประเสริฐสิริพงศ์ นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย อันนี้ก็เป็นหนังสือแจ้งให้สมาชิกทราบว่า มีการปรับเพิ่มค่าบำรุงรายปีจากปีละ ยี่สิบห้า บาทเป็น ปีละ ห้าสิบ บาทนะครับ โดยปี สองห้าหกแปด หักไปแล้ว ยี่สิบห้า บาทเมื่อ สิบห้า มกราคม หกแปด และเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมก็คือเมื่อวานนี้ก็หักเพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้า บาทนะครับ และปีต่อๆไปก็จะหักปีละ ห้าสิบ บาท เริ่มแต่ปีพศสองห้าหกเก้า จนถึงพศสองห้าเจ็ดสอง นะครับ ซึ่งปีพศสองห้าหกเก้า จนถึงพศสองห้าเจ็ดสอง สมาชิกรายเดิมที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ จะโดนหักในเดือนมกราคมของทุกปีนะครับ สองห้าหกเก้า สองห้าเจ็ดศูนย์ สองห้าเจ็ดหนึ่ง สองห้าเจ็ดสอง หักปีละ ห้าสิบ บาทอีก สี่ ปีนะครับ หลังจากนั้นก็จะกลับมาหัก ยี่สิบห้า บาทเหมือนเดิมนะครับ เอาต่อไปเป็นรายละเอียดที่แนบท้ายมากับหนังสือนี้นะครับ เป็นใบแสดงการจดทะเบียน การแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อบังคับ อันนี้จะไม่อ่านมากนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดการ แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับ ซึ่งได้รับการ อนุมัติหรือว่าอนุญาตแล้วนะครับ จาก เทศบาลนครนนทบุรีนะครับ เพราะว่าเวลาปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับนี่ สมาคมใดตั้งอยู่ในเขตเทศบาลใด นะครับ ก็จะต้องแจ้งเรื่องไปยังเทศบาลนั้น เพื่อให้อนุญาตอนุมัติในการ แก้ไขเพิ่มเติม ข้อบังคับสมาคมนะครับ แล้วก็สมาคมได้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกแปด ก็นำมติที่ประชุมใหญ่ นี่แหละครับที่ ที่ประชุมมีความเห็นชอบ ผู้เข้าประชุมร่วมกันโหวตให้ความเห็นชอบว่าจะเพิ่มค่าบำรุงเป็น ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ สมาคมก็นำรายละเอียดเหล่านั้นแจ้งไปยังเทศบาลเพื่อ แสดงขอจดทะเบียนแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อบังคับ ก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับนะครับ ก็ แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับข้อ สิบหก นะครับ ผู้สมัครเข้าเป็นสมาชิกสมาคมจะต้องชำระเงินค่าสมัครคนละ หนึ่งร้อย บาท และจะต้องชำระค่าบำรุงรายปีปีละ ห้าสิบ บาท ให้แก่สมาคมเป็นระยะเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่ปี สองห้าหกแปด และกลับมาชำระเงินค่าบำรุงปีละ ยี่สิบห้า บาท ตามเดิมตั้งแต่ปีพศ ที่คณะกรรมการมีมติ ภายในระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปี กรณีเงินสงเคราะห์ ภายในระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปีนะครับ กรณีเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าให้เป็นไปตามคณะกรรมการกำหนด อันนี้ก็หมายความว่า อันนี้ประกาศมา จากเทศบาลนนทบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ก็คือให้แก้ไขข้อ บังคับ นะครับ สมาคม ข้อ สิบหก เป็น ค่าสมัคร ร้อย บาท สมาชิกสมัครใหม่นะครับ หากครั้งเดียว ส่วนค่าบำรุงรายปีนี่ปีละ ห้าสิบ บาทนี่ จะเริ่มแต่ปี สองห้าหกแปด เป็นต้นไปนะครับ แต่ว่าเขาจะหักต่อไปอีก ไม่เกินห้าปี แล้วก็จะกลับมา หักยี่สิบห้าบาทตามเดิมนะครับต่อไป ส่วนเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าหมายถึงเงินเก็บ ค่า ช่วยสมาชิกเสียชีวิตนี่แหละให้เป็นไปตามคณะกรรมการกำหนดก็คือคณะกรรมการจะมีการกำหนดแต่ละเดือนว่าจะเก็บกี่บาท ก็จะเก็บตามจำนวนสมาชิกนะครับมีสมาชิกมากจำนวนสตางค์ต่อเสียชีวิตหนึ่งรายก็จะลดลง นะครับการเสียเงิน สงเคราะห์ช่วยเพื่อนรายปีนี่ก็จะลดลงด้วยแต่สมาชิกจะยังคงได้ เกิน ห้าแสน ขึ้นไปอยู่ ทุกทุก ทุกกรณีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราว ข่าวแจ้งจากสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยสามารถดูได้ ในเว็บไซต์สมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทย ที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับส่วนไฟล์ที่เราอ่านเมื่อกี้นี่ เราเอาลิงก์มาให้ดาวน์โหลดได้ที่ความเห็นแรกใต้คลิปนี้สามารถดาวน์โหลดไปไว้ในโทรศัพท์และอ่านดูด้วยตนเองก็ได้ครับสวัสดีครับ